ว้าวลองยิ้มสุดเจ๋ง
แกอย่าอยู่นี่เลยถ้าบ่นนักนะ
เออเอา ลองดูไหมลองดูไหม ตื่นเช้าในวันที่เลวร้าย สวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจากที่ อี พี ที่แล้วที่ผม ที่ผมได้โดนในประเทศจากคุณยายไป ผมถูกส่งตัวมาที่อู่ซ่อมรถเพื่อโดนดัดสันดานนิสัยของผมจากไอ้หมอนี่ที่มันเป็นช่างซ่อมรถซึ่งตอนนี้มันสะดุดกล้วยแล้วทำไมมันยังไม่ฟื้นวะเนี่ยซึ่งก็นั่นแหละมันโหดร้ายมากมันมีอาวุธที่น่ากลัวสุดๆซึ่งนั่นก็คือไขควงผมพยายามเป็นใหญ่เพื่อที่จะอยู่ที่นี่และของที่นี่ผมจะเป็นจ่าฝูของตัวเองแต่ก็ต้องผ่านไอ้หมอนี่ไปให้ได้ซึ่งทำไมมันซื่อบื้ออย่างนี้วะเนี่ยไอ้หมอนี่เฮ้ยฟื้น กูโยนไปไหนเอาละมันจะปาแล้วนี่ <laughs> ฉันเรียนรู้ <laughs> นี่กูปากลับ นี่เป็นไงเจอฉันเอาคืนหน่อยเป็นไง โอเคเอาละซึ่งในอาณาจักรนี้ผมยังไม่ได้สำรวจอะไรเลยซึ่งก็อ๋อจะมาอ้าอ๋อกูทำอะไรอีกละเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยด้วยซ้ำโอ้โหกูแตกแกอยากสร้างสงครามกับฉันนักใช่ไหมมันนี่ดิแกเก๋ากับฉันเหรอฮะแกอยากโดนหรือยังไงไม่สนใจกูอีกฮะเอาฟันมาดูดิ
โอ้แกทำบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้แกมาทะลวงปากฉันทำไมเนี่ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเอามือสกปรกของแกออกไป
มือสกปรกวะ นี่แน่นี่แน่แล้วต่อมาอันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้มีแว่นด้วยเดี๋ยวก่อนพี่ครับใส่แว่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับอ่ะ อ่ะนี่ <laughs> พี่โคตรเท่เลยว่ะพี่เหมือนเบสเลยอ่ะอ่ะถ้าเจ๋งจริงต้อง
โอ้อะไรเนี่ยอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย บ้าอะไรวะเนี่ยอ้อยอ้าวอ้าว
ปากมันกินปากมันกินระเบิดอัตโนมัติท่านผู้ชมเป็นไปได้ไงวะเนี่ยโคตรบังเอิญเลยโอเคอ่ะพี่อ่ะกินต่อกินต่อเลยนะพี่โชคดีพี่เฮ้ไฮด้าเออโอเคกูไปแหละโชคดี
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโดน
โอ๊ยอ้า หัวกูแตกเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยจำเอาไว้นะเฮ้ยเอาละฉันคิดว่าไอ้บอดี้มันทำร้ายฉันมากเกินไปเพราะฉะนั้นฉันจะต้องฟิตหุ่นโอเคเอาละต่อมาว้าวลองยิ้มสุดเจ๋ง <laughs> เสร็จกูดีบีเวโปรตีนด้วยเสริมพลังนักกล้าม สุดยอดเจ๋ง เอาละกูตื่นเลยตากูตื่นเลยมานะฟิตเลยฟิตเออเออเออแล้วต่อมาผมลืมบอกด้วยนะว่าผมทำสีเล็บใหม่แล้วท่านผู้ชมดูสิโคตรเจ๋งแล้วก็ สามร้อยสี่สิบเจ็ด สามร้อยสี่สิบแปด สามร้อยสี่สิบเก้า สามร้อยห้าสิบเอ็ดกล้ามอกนิดหน่อยกล้ามอกเออ ผมเฝ้าฝึกอย่างยาวนานเพื่อที่จะชนะไอ้หมอนั่น สี่ร้อย สี่ร้อยหนึ่ง สี่ร้อยสอง กามฉันใหญ่แล้วไอ้หมอนั่นเตรียมเจอดีได้เลยแล้วก็ เนี่ยอ่ะอ่ะเอ๊ะอ่ะอ่ะหมัดทะลวงไส้หมัดขวดหน้า หมัดขวดหน้า หมัดอุ้งมือเบาว้า ว้าว้า แล้วก็ฝึกความว่องไวของมือ แล้วก็ยังไม่พอวิ่งด้วย วิ่ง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 เพื่อความเป็นหนึ่ง เพื่อที่ฉันจะได้คุมอู่ซ่อมรถที่นี่โดยที่ให้หมอนั่นเป็นทาสของฉันวิ่งวิ่งโอเคหยุดหยุดเหนื่อยเหนื่อยพอแล้วพอแล้ว หยุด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  โอเคตอนนี้ฉันรู้สึกถึงพลัง energy ของฉันเอาละข่าวดีแกเสร็จฉันแน่ไอ้มนุษย์โง่แกบังอาจที่ทำให้ฉันดูเป็นแมวโง่โทษทีนะพวกยืนดูสาวอยู่เหรออาจารย์เอาอย่างนี้ต้อง <laughs> ดัมเบล ดัมเบลจ้วงใส่หน้ามันเลยเอาล่ะดัมเบลมาแล้วจ้าเอาไปเอ้าไม่โดนมันอีกแล้วอะไรวะเนี่ยแผนทำร้ายคนของฉันไม่สำเร็จหรือไงวะเนี่ยหรือว่าฉันไม่มีบุญพอที่จะทำร้ายคนโอเคหลังจากที่เราออกกำลังกายมาอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อกล้ามแขนของเราเราจะลองวัดพลังหมัดนี่ดูเอาล่ะ เอ๊ะ เฮ้ยทำไมกูต่อยไม่โดนเนี่ยเอาไหม อ่าเออ เป็นไงอย่างนี้ต้องเอาใหม่ หมัดเคลี้ยงควายอ่า อ่ะได้เท่าเดิมที่เล่นกล้ามาไม่ได้ช่วยอะไรเลยเอาล่ะแต่ฉันจะไปวัดความอึดกับไอ้หมอนั่นว้า ดีแน่ ดีแน่ มาดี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 ฉันมีอาวุธนะเว้ยฉันฝึกความแข็งแกร่งมาแล้วมามาเลย
หูแกตาย
ดีแน่ กูใช้แขนกูกันได้ด้วยโคตรเจ๋งโยนมาอีกดีฉันฝึกความแข็งแกร่งมาแล้ว จ้า กูกันไม่ได้เลยไงวะเนี่ยเฮ้ยโอเคฉันขอโทษอุ้มฉันดีไอ้มนุษย์ฉันขอโทษเรามาเป็นพันธมิตรกันเถอะฉันไม่อยากสู้กับแกละแกจะให้ฉันทำอะไรก็ไม่ทำเด้อมาฉันขอเป็นลูกน้องแกมา
โอ้ยถ้าแกอยากเป็นลูกน้องฉันก็ไปตัดฟืนซะ
นี่เหรอ
อ๋อใช่แล้วถ้าแกอยากเป็นลูกน้องฉันไปตัดฟืน
แต่คราวที่แล้วฉันตัดแต่แกตีฉันน่ะ
ก็แกตัดไม่ถูกนี่หว่า
โอเคครับพี่รับทราบโอเคครับพี่เชิญเดินได้เลยครับพี่ครับอย่าเผลอนะกูจ้วงมึงแน่เลย อืมเอาละ อืม อืมชีวิต ขวานบ้าเลยแต่กูทำไมกูสับไม้ไม่เข้าวะเนี่ยชีวิตกูต้องมาเป็นกรรมกร ไม่น่าไปทำร้ายคุณยายเลย โดนส่งตัวมาดัดนิสัยที่นี่เลยชีวิต
แกอย่าอยู่นี่เลยถ้าบ่นนักนะ
เออเอา พี่เขาสะดุดอะไรอ่ะ ว้าวโอ้เกือบโดนโอ้ตะกี้ตะกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบกินเหล้านะแอบกินเหล้าอ่ะเออมาดิดิไม่ไหวแล้วเว้ยตะกี้ฉันพลาดนิดหน่อยมาดิเปิดบวกแม่งนี่โกรธแม่งก้อนก้อนหัว ชื่อไอ้บ้าเอ้ยใครจะอยากเป็นลูกน้องแกวะแมวข่อยไม่เคยเป็นขี้ข้าใครเว้ยลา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 มีความสุขตัดผมให้เจ้านายเฮ้ยไม่ใช่แกไม่ใช่เจ้านายฉันตะกี้แกไม่ได้ยินใช่ไหม โอเค นายหล่อแล้วพวก ไปแล้วกูไปแล้วไม่อยู่แล้วนี่เรามีหลุมหลบภัย
โอ้ผมฉันไอ้บ้า
รอแล่รอแล่รอแล่มาดิว่าจ้า <laughs> หลบได้ทำอะไรกูไม่ได้หรอกตอนนี้ฉันมีหลุมหลบภัยชั้นดีแล้วว่าแต่อันนี้คืออะไรวะเนี่ยโอ้พระเจ้าที่เป็นเครื่องมือการช่างนี่นาว้าวตัดเดียวขาดเลยอ่ะลองดูไหม มือด้วนท่านผู้ชมมือผมด้วนแล้ว เออเอ้าไม่ด้วนนี่นะอะไรวะเนี่ยเครื่องมือนี้ หรือว่ามันเอามาตัดไม้อะตัดดูดิว้าวตัดไม้โคตรเจ๋งเฮ้ยพวกพี่ครับผมตัดไม้ได้ด้วยแหละ
ใครบอกให้แกตัด
ทำไมพี่ต้องคอยทำร้ายผมด้วยแต่กี้ผมตัดมือตัวเองนะไม่ได้ตัดมือพี่ซะหน่อย ตัวอะไรวะเนี่ยพี่เขามองเราอ่ะพี่เขามองพี่ครับสวัสดีครับแล้วต่อมาอันนี้อะไรวะเนี่ยโลกกลมเหรอโอ้ โอ้นี่มันแผนที่โลกนี่นาสุดเจ๋งเลยแมวข่อยชอบไหนดูซิไหนประเทศไทยประเทศไทยเราอยู่ไหนเอ่ยว้าวนี่ไงประเทศไทย Welcome to Thailand เด้อแล้วนี่คืออะไรโอ้นี่มันงานไม้เครื่องบินนี่นาปรูปรูปรู ชีวิตกูเริ่มกลายเป็นบ้าแล้วกูอยู่คนเดียว เอออ่ะ
โอ้ยแกทำงานไม้ของฉัน
โอ้ยจับจับเออขอโทษครับพี่ผมขอโทษกราบหนึ่งกราบสองกราบสามพี่ครับทำไมพี่ไม่สนใจผมเลยอ่ะพี่ไม่สนใจผมเลยทำไมพี่ไม่สนใจผมคุณยายส่งผมมาโดนดัดนิสัยจากตัวพี่ไม่ใช่เหรอนี่ <laughs> สร้างความชิบหายสร้างความชิบหายนี่เอาไปเลยนี่ ตุ้มตุ้ม <laughs> พี่เขียวประทัดสดิบดีเลยพี่อ่ะพี่ พี่อ่ะผมให้พี่นะเป็นของขวัญวันเกิด สุขสันต์ happy วันเกิดตุ้ม อุ้ย ระเบิดมันงอกมาเองด้วยว่ะท่านผู้ชม
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยฉันสลบไปตอนไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแกใช่ไหมฮะไอ้แมว
ผมเปล่าพี่ผมเปล่า เฮ้ยเอาล่ะฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องหาทางออกจากที่นี่ว่าแต่เฮ้ยนี่มันอะไรเดียเกียรติยศของไอ้หมอนี่เหรอถ้วยทองคำ ว้าวเจ๋งว่ะนี่นี่ <laughs> พังแม่งฉันรู้ว่าแกซื้อมาจากตลาดนัดฉันไม่เชื่อแกหรอกว่าแกได้เหรียญ โยนทิ้งเอารูปไปโยนทิ้งรูปแกต้องไปนู่น แล้วต่อมาต่อมาฉันเดินสำรวจแล้วว้าวอะไรอีกวะเนี่ยมีที่ที่จะไปอีกเหรอรู้สึกว่าจะเป็นลานจอดรถที่ต่อจากอู่ซ่อมรถตรงนี้นะเปิดยังไงวะเฮ้ยฉันจะไปยังไงวะเนี่ยอ่ะกูยื่นมือไปก็ได้ยังรู้สึกดีกว่าแล้วต่อมาอันนี้อะไรเนี่ยกดดูดิว้าวอ่ะเปิดไฟสนามสังเวียนเหรอมันคืออะไรล่ะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันคือโอ้สถานที่ไปห้องลับหรือเปล่าว่าแต่แกคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยแกคือตัวบ้าอะไรเนี่ย นี่แน่ว่าแต่แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยเหมือนที่ใส่ ยู เอส บี เลยอ่ะโอเคฉันจะต้องไปหาสินะโอเคเราจะไปจากตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ยประตูนี้มันกั้นด้วยอะไรสักอย่างเฮ้ยนั่นไงคันโยกโอเคไปแหละ ต้องหาที่ออกจากตรงนี้ไปให้ได้โอเคเอาละคันโยกนี่อ้าวมีเสียงอะไรตะกี้ตะกี้เหมือนมีเสียงอะไรสักอย่างออกไปยังไงวะต้องอย่าทำให้มันรู้โอเคมันจะนั่งลงใช่ไหมอ่าอย่างนั้นแหละ แล้วก็ดึงเอ๊ะนี่นะว้าวโอ้ใช่ด้วยใช่ด้วยจะได้ออกจากที่นี่แล้วเว้ยดึงออกดึงออก ว้าวห้องใหม่รถสปอร์ตสุดหรูมีของใหม่มีค้อนด้วยฟาดหัวตัวเองได้ไหม อ้าหัวแตกแล้วต่อมาจะต้องทำอะไรวะเนี่ยแล้วฉันจะออกจากที่นี่ได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะส่องดูก่อนโอ้นั่นมันร้านร้านช็อปนี่นาถ้าฉันออกจากที่นี่นะ เออเจ๋งน่าดูเลย แผนของฉันใน อี พี ต่อไปฉันจะออกจากที่นี่ว่าแต่พี่ครับพี่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยยังไม่เสร็จเลย การจะเปิดประตูจากที่ดีไปได้เฮ้ยฉันจะต้องซ่อมรถตรงนี้ให้เสร็จก่อนถ้าฉันซ่อมเสร็จฉันก็จะออกไปเที่ยวกับสาวๆ
โอเคงั้นเราต้องช่วยพี่เขาซ่อมรถอย่างนั้นเหรอเราถึงจะได้ออกจากที่นี่ประตูถึงจะเปิดไปแล้วกูแป๊บนึงนะพี่พี่ครับพี่พี่เรามาเป็นมิตรกันเถอะพี่ขุดขุดขา พี่ครับพี่ครับฟังผมหน่อยอ๋อตีหัวกูอีกแล้วไม่ฟังอะไรกูเลยพี่ครับพี่ครับผมอยากสมัครงานกับพี่ครับพี่ครับพี่ครับสนใจผมหน่อยพี่พี่สนใจผมหน่อยนี่นี่นี่ กูเปล่าทำอะไรนะแค่โยนแก้วเฉยๆพี่พี่ครับพี่นอนเลยหลับคาโต๊ะกูทำพี่เขาตายกูจะไม่ได้ออกจากข้างนอกไม่เพราะไม่มีใครสอนวิธีการซ่อมรถแล้วรถก็จะไม่ได้ถูกการเปิดประตูออกกูทำพี่เขาตายท่านผู้ชมกูทำพี่เขาตายกูทำพี่เขาตายพี่เอาตื่นแล้วสอนวิธีการทำพี่อย่าโยนใส่กูอย่างเดียวเลยพี่ครับพี่ครับสอนวิธีการซ่อมรถหน่อยพี่สอนวิธีการซ่อมรถผมหน่อยผมจะได้เป็นลูกมือพี่ไง
โอ้ไม่สนใจเว้ยไม่สนฉันไม่สนว่าจะมีลูกมือไหม
แต่พี่จะทำงานล่าช้านะถ้ามีแมวอย่างผมเนี่ยคอยเนี่ยช่วยพี่เนี่ยซ่อมรถช่วยพี่ก็น่าจะดีแล้วพี่นะ
อืมคิดงั้นเหรอ
ใช่แล้วครับพี่พี่ครับฟังผม ผมจะเป็นลูกมือพี่โอเคไหม
อืมก็ดีเหมือนกันแต่แกเป็นแมวนี่หน้าอย่างแกจะทำอะไรได้
ผมเรียนรู้เร็วผมสัญญา
เฮ้ยฉันไม่เชื่อหรอกเว้ย
อ้าวพี่เขาสะดุดอะไรไม่ได้ทำอะไรพี่เขาเลยนะโอเคเอาเป็นว่าพี่เขารับงานแล้วแหละพี่ครับขอบคุณครับ
แกตายแกทำฉัน
อ้ากูเปล่าทำนะเว้ยเออโอเคตอนนี้พี่รับงานเราแล้ว ตอนนี้ขึ้นอยู่กับเขาสั่ง
โอ้ยตอนนี้งานยังไม่ราบรื่นล้อยังไม่เสร็จ
พี่ครับผมต้องทำอะไรครับพี่บอกผมหน่อย อะพี่เขาเดินสะดุดสว่านอะชิบหายแล้วต้องโทษกูแน่นอนเลยไอพี่นี่มันต้องโทษกูแน่ๆเลยนั่นไง
โอ้ยใครมาวางตรงนี้แกใช่ไหม
มันโยนใส่แต่กูมึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยปะโถเอ้ยพี่ครับผมต้องทำอะไรบ้างครับพี่บอกผมหน่อย
แกจะต้องไปเตรียมอุปกรณ์มาให้ฉันถ้าแกอยากทำงานกับฉัน
โอเคอุปกรณ์อะไรครับพี่
แกต้องไปเตรียมเลื่อยค้อนแล้วก็ไขควง
โอเค
แค่นั้นแหละไปเตรียมอุปกรณ์มาเดี๋ยวฉันจะเฮ้ยดื่มด่ำแล้วไปหาข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มโอเคไหม
โอเคครับพี่โอเคนี่ไงเลื่อยเจอแล้วหนึ่งอันเตรียมอุปกรณ์ให้พี่เขาอ่ะอ่ะแล้วจากนั้นก็ไขควงง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยเว้ยเฮ้ยอาชีพนี้เราก็ต้องเอาสว่านด้วยไหมนี่สว่านอ่ะ อ่ะนี่อ่าแล้วจากนั้นก็เอาค้อน อ่ะโอเคเครื่องมือครบแล้วต้องรอให้พี่เขามาดูผลงานเราพี่พี่ผลงานผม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 เสร็จแล้วพี่นี่มาดูมาดู <laughs> มาดูครับมาดูมาดูดิพี่เจ๋งไหมนี่นี่นี่ของที่พี่ต้องการอ้าวไม่สนใจกูเลยอ้าวอ้าวพี่ อ้าวเฮ้ยอ้าวไม่สนใจกูอีกแล้วอ่ะอย่างนี้ต้องเรียกร้องความสนใจ
วิ่งมาแล้วโอ้ยคอยทำใจกันแตกนี่แน่
อะไรโยนอะไรวะ มันโยนอะไรของมันคราวนี้กูมีเลื่อยเลื่อยสังหารโหดเอาไปเลื่อยขามันดิจับตัวมันมามาดิมาดิ
โอ้อะไรวะเนี่ยใครดึงกูโอ้ใครมีแรงเยอะขนาดนี้ที่จะดึงฉันได้
อุตส่าห์แจงงานมาให้ซะดีแต่ไม่สนใจฉันอย่างนั้นเหรอเออนี่เลื่อยเลื่อยไม่เข้าไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เลื่อยบ้านี่มันเลื่อยของเล่นหรือเปล่าเนี่ยปะโถเอ้ยพี่ครับเมื่อไหร่พี่จะพาผมไปซ่อมรถสักทีเนี่ย
โอ้ยก็แกมันซื่อบื้อยังไงเราฉันบอกให้แกไปเตรียมของเตรียมหรือยัง
ก็เตรียมแล้วไงพี่ไม่สนใจผมสักทีนะเนี่ย
ไอ้แมวโง่ถึงว่าคุณยายส่งฉันมาดัดนิสัยแกเพราะแกมันเป็นแมวแบบนี้ยังไงเรา
โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาซ่อมรถช่วยพี่เขาละกันถึงแม้ตอนนี้พี่เขาจะไม่ค่อยสนใจผมเท่าไหร่ เออพี่ครับเรามาคืนดีกันเถอะผมขอโทษ
ไม่สนเว้ยไม่สน
โอ้ปะโถเอ้ยอ่ะไม่สนมึงเอานี่ไปกินแล้วกันเอา เอาตัวใครตัวมันโชคดีเออเออกูไปละไม่อยู่แล้วเว้ยอ่ะโอเคท่านผู้ชมจบไปเท่านี้แหละจริงๆแหละเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมคิดว่าพี่เขาคงสอนงานเราเองแหละแล้วเราจะได้ออกจากไอ้อู่ซ่อมรถนรกสักที